เดี๋ยวมาดูเสียง nmax คันนี้ดูนะครับ เข้ามาด้วยอาการเสียงดังมากเลย เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูนะครับว่าเป็นที่อะไรนะครับ ลองฟังเสียงดูก่อน เดี๋ยวดูสตาร์ทนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ แกะมาดูลูกปืนแคมแยกล่าง อย่างโหด อันเนี้ยแนะนำเลยนะครับ ถ้าเริ่มมีเสียงนี้รีบควรควรจะเช็คนะครับ อันนี้แคมสึกด้วย เนี่ยพอมันลูกปืนแคมอะครับ มันมีปัญหา มันแกว่ง มันก็พาชุดซีลปั๊มน้ำแกว่งมาด้วยเพราะมันเป็นอะไรที่อยู่ต่อเนื่องกัน อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนแคมใหม่เลย เอาของนี้อสิบห้ามาใส่นะครับ แล้วก็จะเบิกชุดซีลปั๊มน้ำมาด้วย มันเริ่มซึมแล้วเนี่ย เห็นน้ำไหมเนี่ย นี่ครับ ซีลปั๊มน้ำก็มันพาซีลชุดซีลปั๊มน้ำพังไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองประกอบดูครับ ว่าถ้าเสียงหายก็จบนะครับ อันนี้เจ้าของนี่ทำใจโอนตังมาค่าทำเครื่องนะครับ อาจจะได้มีเงินทอนนะครับ เดี๋ยวลองดูจะละจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ จากเสียงที่ดังสนั่นเหมือนเครื่องจะพังนะแล้วก็ผมเปลี่ยนลูกปืนแคมนะครับ แล้วลองสตาร์ทดูก็เงียบไหมครับ ดังที่มันดังในชุดกอรถ nmax ตัวเก่านะครับ ดูเลยนะครับ จะสตาร์ทเอาชุดข้างออก ต้องทำแบบนี้นะครับ เอาบูชใส่แล้วก็หาบูชมาลองเอาเอาน็อตขันไว้นะครับ โอเค จบงานนะครับคันนี้เดี๋ยวต้องคืนเงินให้ลูกค้า ลูกค้าโอนตังมาเยอะเลยนึกไปทำเครื่อง ฝากติดตามเพจกับช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ